โอเคครับผมก็กราบสวัสดีครับผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับ ไอ ดี นี้นะทุกคนแล้วก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับผมสำหรับโค้ดวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับ ทุกคนก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ ทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า เออนะครับผมเป็นสายฟรีนะก็ลองเอาโค้ดมาใส่นะครับ ทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมพี่ก็จะมารีวิว ไอ ดี ให้ให้ดูนะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะผมก็จะมี เอ อาร์ ปืนอัพเลเวลเจ็ด สามกระบอกนะครับผมก็จะมี ปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับผมก็จะเป็นซองครัวไอซองยาวนะครับ ซองยาวอัพเลเวลเจ็ดนะครับผมมี ยู เอ็ม พี อัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน นี่ฮะ แล้วก็มี FAMAS ด้วยนี่ครับผม FAMAS อัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน แล้วอย่างตึงอ่ะทุกคนแล้วอย่าง คืออย่าง god อะครับทุกคนไม่มี เอ็ม แปด ด้วย ก็คือ ไอ ดี นี้มีสี่กระบอกเลยนะครับผม ไอ ดี นี้มีปืนอัพสี่กระบอกนะครับทุกคน นี่ฮะมีท่านี้ด้วย นี่ โคตรเท่ทุกคน นี่ฮะโคตรตึงนะครับทุกคน มีท่านี้ด้วยนะผมท่านั่งบัลลังก์น้ำแข็งนะครับทุกคน นี่ฮะโคตรเท่อะทุกคน สำหรับน้องๆคนไหนนะที่แบบว่าเออนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้พี่ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน ขอตัวก่อนแล้วกันนะทุกคนคือดี พอดีมันตึงไง แอคแอคตึงๆเลยนะครับทุกคน นี่มีหน้าของเซนิสึด้วย โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเอาไปใส่กันดูเด้อทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน